กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาพูดว่าขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามเรามา ขอบคุณจากใจจริงๆ เราขอบคุณที่คุณให้เรามีกำลังใจทำงานต่อไป นี่คือหน้าตาของเค้กของผม ซึ่งใครที่ส่งกิฟนั้นให้ส่งมาทางเพจ Facebook ส่วนใครที่ไม่สามารถส่งได้ส่งเป็นลิงก์ YouTube ของตัวเอง ส่งมาให้ผมทางเมลเดี๋ยวผมจะไปดูว่า ตอนไหนมันยังไงบ้างส่วนต้องขอบคุณสำหรับทุกคน ซึ่งอาจจะต้องลองตามเพจใช่คือขอบคุณนะครับผม อันนี้คือเปลี่ยน ขอบคุณนะครับผมที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผม ซึ่งผมจะบอกว่านี่คือหน้าตาเค้กของผม ด้านซ้าย B ด้านขวาสุด Orange ด้านบนหัว อากิ ด้านซ้ายของผม แฮปปี้ แล้วก็ผม คนสุดท้าย ซึ่งนี่คือภาพของตอนที่กำลังจะก่อตั้งแก๊งของผมขึ้นมา แต่เป็นภาพแรกก็คือเป็นภาพของวิ่งและจับ แต่นี่ก็คือเป็นภาพที่จะเป็นการสื่อว่าเขากับผมเป็นแก๊งกันแล้ว ซึ่งตอนแรกแก๊งก็มีแค่5คนนั่นเอง เป็นแก๊งเล็กๆ แต่เกรียนนะ <laughs> ซึ่ง บอกนะ ผมพยายามทำมาเพื่อให้มีความสุข ส่วนคนที่ส่งกิฟก็ส่งมาได้ตรง ส่งกิฟไปทางที่เพจผมอ่ะ ซึ่งบางคนผมก็ไม่เข้าใจนะว่า สรุปส่งเขาจะส่งทางเพจอ่ะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ไงว่าชื่อเฟซบุ๊กของคนอื่นอ่ะเขาชื่ออะไรบ้าง แต่ผมรู้ก็คือส่งทางเพจ ผมจะไปดูทางเพจว่าใครส่งอะไรบ้าง ซึ่งผมก็รู้ไปแล้วส่วนหนึ่งว่ามีคนส่งมาทางเพจเรียบร้อยแล้ว ผมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะ ที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผม ซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากอีกแล้ว มีอะไรมากแหละ เพราะว่าทำหลายคลิปแหละ <laughs> ซึ่ง วันที่22เนี่ย ขอบคุณสำหรับทุกคนมาก ส่วนคลิปรอไว้ตอนกลางคืนได้เลย คลิปของผลงาน วาดรูปวันเกิดของทุกคนก็รอกันได้เลย ตอนนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย